สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เข้าสู่ช่องของนัทที่ Channel ด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับจะพาไปรับเน็ตฟรีนะครับของ Ais นะครับ จะมีวิธีการทำอย่างไรไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเข้ามาที่แอป Shopee นะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วให้เพื่อนๆเนี่ยล็อกอินเข้าใช้เป็นผู้ใช้ใหม่นะครับ แนะนำนะครับให้ไปใช้หาเบอร์ที่ไม่เคยสมัครนะครับ มาสมัครเพื่อรับฟรีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ สังเกตดูตรงที่กำลังเลื่อนอยู่นะครับ ให้กดคำว่าดูเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีทั้งเติมเงินของ True ของ dtac แล้วก็ของ Ais แล้วก็มีเน็ตนะครับ แต่วันนี้เราจะมาให้เพื่อนๆเนี่ยสอนรับเน็ตนะครับ กดตรงคำว่าซื้อเลย หลังจากกดตรงที่คำว่าซื้อเลยเสร็จก็จะมีหน้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้นะครับ กรอกเสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆกดติ๊กตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะชำระเงินนะครับ แต่ไม่ได้เสียเงินจริงนะครับ เพราะว่ายอดชำระมันเป็น0 บาทนะครับ ก็ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่เบอร์โทรศัพท์ให้ถูกต้องด้วยนะครับผม เดี๋ยวพิมจะลองใส่จำลองให้เนาะ ประมาณนี้นะครับ หลังจากกดเสร็จปุ๊บก็กดชำระเงินนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี SMS เข้าโทรศัพท์แล้วก็สามารถเล่นเน็ตได้เลยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีทริคดีๆมาแนะนำนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ